ทำไมผมถึงไม่ทำคลิปนาน ทำไมผมถึงไม่ทำคลิปในช่องของผมนาน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมอ่ะผมถึงไม่ได้ทำคลิปในช่องผมนาน คือมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ว่ามันอยู่ที่เนี่ย อะไรนะ คือแบบ ผมกำลังติดแบบทำใน YouTube อีกช่องหนึ่งผมอยู่อะ แล้วกำลังติด TikTok ผมอยู่อะ TikTok ปาล์ม JPM ซ่าครับเนี่ยหน้าปกช่องเป็นแบบเนี้ยครับ ไปติดตามด้วยเนี่ยทุกคนไปติดตามด้วยนะเนี่ยทุกคน ชื่อช่องปาล์ม JPM ซ่าแล้วก็ทำพวกแอนิเมชันทำพวกคลิปต่างๆนะแล้วก็มันไม่มีปัญหาอะไรหรอก ก็แค่แบบทำคลิปในช่องนั้นบ่อยไง ก็เลยไม่ได้มาทำในนี้บ้างเลย แล้วก็เนี่ยทำใน YouTube ผมก็จะเป็นหน้าปกช่องอีกแบบนึงนะ ใน YouTube ผมก็จะเป็นหน้าปกช่องแบบนี้นะ เนี่ยหน้าปกช่องเป็นแบบนี้ นี่นะครับ นี่นะ ไปติดตามด้วยใน YouTube อะผมแอดไว้หลายคลิปมากเลย เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้กดจะเป็นแบบพวกนั้น เรียกว่าไงอะทำแบบพวกแอนิเมชันพวกเนี้ย แล้วก็แบบทำวิดีโอเนี่ยแล้วก็ทำพวกวิดีโอนะ เนี่ยวิดีโอต่างๆ เนี่ยแล้วก็จะมีแบบพวกล่าท้าผีอะไรอย่างงี้นะ ผมว่าจะกลับมาทำอีกนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่มีสถานที่ตัดแล้วไง มีสถานที่ที่ล่าแล้ว แล้วก็นี่ YouTube Short ผมก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย
กระดูกคนละเบอร์
เนี่ยจะเป็นพวกนี้นะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้แหละ แต่เป็นพวกผมทำคลิปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเยอะนิดนึง ก็แค่นี้แหละ ผมแค่มาบอกเฉยๆว่าทำไมผมถึงไม่ทำคลิปนาน ก็มีเหตุผลแค่นี้แหละ เพราะว่าผมแบบชอบทำใน YouTube ใหม่ผมกับใน TikTok มากกว่าไง ผมก็เลยไม่ค่อยได้ทำใน YouTube นี้ งั้นเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำบ่อยๆแล้วกัน บ๊ายบาย